สวัสดีค่ะตะวันฉาย Family พาทุกคนมาอยู่ที่วัดบางเพ็งใต้นะคะ วันนี้เรามาทำบุญกันที่วัดบางเพ็งใต้นะคะ วัดนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศ 2394 นะคะ ในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเอง โดยชาวเวียงจันทน์นะคะที่อพยพมาอยู่บริเวณคลองแสนแสบได้ตั้งชื่อหมู่บ้านนั้นว่าเป็นบางเพ็ง แล้วก็ได้ร่วมกันสร้างวัดบางเพ็งเหนือขึ้นนะคะ ทางฝั่งเหนือของคลองก่อน ต่อมาเจ้าอาวาสชื่อพระครูดำมีอาการวิกลจริตจึงกลับไปรักษาตัวที่กบินทร์บุรี หมอบอกว่าถ้ากลับไปเป็นเจ้าอาวาสวัดเดิมก็จะป่วยหนักกว่าเดิม ชาวบ้านจึงได้สร้างวัดบางเพ็งใต้ขึ้น แล้วก็สร้างพระอุโบสถขึ้นเมื่อปี 2466 แล้วก็ได้รับพระราชทานเป็นวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 14 เมษายน พศ 2467 นั่นเองนะคะ วัดบางเพ็งใต้เนี่ยอยู่ในเขตมีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะคะ วัดเนี่ยอยู่ริมคลองแสนแสบเลย แล้วก็วัดเนี้ยเขาว่ากันว่าเป็นต้นกำเนิดของบทประพันธ์เรื่องไทยเก่านั่นเองนะคะ ปัจจุบันจะเป็นที่ตั้งของตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำบุญกันที่นี่นะคะจริงๆแล้วมีน้ำท่วม อยู่ในวัดนะคะ แต่ว่าวัดก็ทำการขยายศพเรื่อยๆนะคะแล้วก็ลุยน้ำนิดหน่อย แต่มาทำบุญเนาะเราก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะคะนี้เราก็จุดที่ทำบุญนะคะ เราก็มีทำสังฆทานแล้วก็มีลอยเทียนนะคะ แล้วก็ให้อาหารปลาเนาะ ไปชมกันเลยค่ะ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังอุทาปจายนะพลัง สิริอายุจวันโน จะโภคังวุธีจยัตถ
ทำบุญเรียบร้อยแล้วตะวันฉาย Family ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย